ละครสั้น FC เรื่อง แม่เลี้ยงใจรักนี่โมจิพ่อจะไปทำงานแล้วแม่เลี้ยงฝากไว้ให้ค่ะคุณพ่อ ไปอู่ซ่อมรถดีกว่า อันนี้อู่ซ่อมสวัสดีครับมาเลยเฮ้ยมาไม่ทันจริงๆนะแก พัน โมจิฉันให้อะไรทำงานหน่อย ไปเก็บจานให้ฉันหน่อย ล้างจานให้ด้วยนะ แม่คะ หนูล้างจาน ไป แม่ซื้อเสื้อผ้าอะไรนี่บ้าง ไปดูเสื้อผ้าดีกว่า โมจิชอบแน่นอน โมจิจองห้องนี้แหละ ไม่งั้นหนูจะจองห้องนี้ อุ้ย ชุดอะไรเนี่ย
20เลย
พอนะ
ไม่ต้องทอนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ 20
โอ้ย ชุดใครเนี่ย บอกแม่ดีกว่า สีชมพู